กำหนดมาที่ร้อนเย็นมองร้อนเย็นไหม กำหนดมาที่อ่อนแข็งมองอ่อนแข็งไหม กำหนดมาที่เวทนามองเวทนาไหม อ่า เมื่อก่อนมันไม่มีตัวตัวนะโม ก็เลยบอกเออกำหนดกำหนดไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย ไม่ต้องกำหนดก็ได้ ยิ่งไม่กำหนดตอนนี้ มันมันขาดกำลัง พอกำหนดปั๊บมันจะทำให้เกิดความแน่วแน่ โอเคไหมและจะทำให้เกิดเจโตสมาธิด้วย โอเคนะ อ่า เจโตสมาธิก็คือสมาธิที่แน่วแน่ แน่วแน่จนกระทั่ง เวลาตา เวลาดูอะไรเนี่ยนะ ตาดูข้างในมันมองด้วยว่าตาดูอะไร มองได้ไหม ไหนลองดูไปรอบๆ แล้วมองไหม เมื่อก่อนดูไปรอบๆ แต่มันเออ มันคิดนู่นคิดนี่ใจลอยมันเออ จริงไหม แล้วเออทั้งวันใช่ไหม แต่ฝึกสมาธิแค่ครึ่งชั่วโมงแต่เออทั้งวัน สุดท้ายเจ๊งกันเลย <laughs> ฝึกครึ่งชั่วโมงแต่ ขาดสติทั้งวัน ใช่ไหมอ้าวมันมองไหม ตรงที่ฟังอะไรมันมองไหมเนี่ย นะโมอีกทีสิ นะโม มองตัสสะไหม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต มองแล้วใช่ไหม แล้วมอง ไหนลอง ฟังหลวงพ่อแบบตั้งใจฟังสิ มันมองไหม ฟังอะไร ตั้งใจฟังไหม มันมองไหม มันจะ สามารถมีสติ ไปในอายตนะทั้งหกเลย ฉันเรียกว่าเมื่อก่อนตาดูจิตเมอคิดนู่นคิดนี่แต่นี่ตาดูจิตไม่เมอละ จิตมองชัดเห็นชัด เมื่อก่อนหูฟังฟังไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้แบบนี้ไม่ได้หูฟังปั๊บจิตได้ยินชัดเข้าใจชัด นะ เมื่อก่อนจับอะไรก็ไม่รู้วางตรงไหนก็ไม่รู้ลืมหลงหมดที่วางปั๊บมันมองว่าวางตรงนี้ ขยับมันมองไหนลองเท้านั่งอยู่ลองให้เท้าเดินดิมันมองไหมเท้าแตะสัมผัสมองไหม กระทบสัมผัสมันมองไหม เมื่อก่อนนี้ก็เดินจงกรมนะเดินไปคิดไปเดินไปคิดไปก็มันไม่มีผู้รู้มันก็เลยเดินไปคิดไปวันนี้ลองเดินดิไหนลองเดินดินั่งอยู่เนี่ยเท้าเดินดิ แล้วมันมองได้ไหม แล้วมันมองแล้วมันต้องทำสมาธิไหม ก็มันเข้าแล้วอ่ะถ้ามันมองมันก็เข้าสมาธิแล้ว เพราะมันมีสติไงมีสติก็คือเขาเข้าแล้วพอเริ่มกำหนดรู้ตรงที่เดิน มองไปแล้วมองแล้วให้กระชับพุทโธด้วยก็ได้ พุทโธพุทโธพุทโธมองไปเดินไปเดินไปพุทโธไปเหมือนกับทั้งดูหลวงพ่อทั้งฟังหลวงพ่อทั้งดูหลวงพ่อทั้งฟังหลวงพ่อให้ชัดทั้งมองทั้งได้ยิน สมาธิดีไหมดีตอนนี้บางคนอาจจะชอบทั้งเดินไปพุทโธไปเดินไปพุทโธไปทั้งมองไปทั้งพุทโธด้วยโอ้มันก็ยิ่งกระชับมากขึ้นสิจริงไหม จริงไหมอ่าอ่าเพราะว่าเรายิ่งให้มันมีสิ่งรู้ไม่ให้มันเผลอเลยบางทีเดินไปบางทีมันอาจจะเผลอเหมือนกันนะ แต่พอเดินไปด้วยเราก็พุทโธพุทโธพุทโธเพราะนั้นถ้าสายสายหลวงปู่มั่นท่านก็เดินเร็ว เดินเร็วแล้วก็พุทโธกับเดินก็แยกกันไปเลยนะเออพุทโธไปพุทโธพุทโธพุทโธเพื่อประคองจิตเอาไว้นะแต่ขณะเดียวกันพุทโธไปเห็นตัวเองเดินด้วยเดินเร็วเดินช้าเดินหนักเดินเบาหรือหยุดหรือยืนอยู่หรือหันขวาหันซ้ายมองเห็นตลอดเวลาเพราะนั้นเดินเร็วแล้วมองด้วยอย่างเงี้ยตื่นแต่ถ้าเดินเร็วไม่มองอย่างนี้ฟุ้งเดินเร็วด้วยแล้วก็ไม่มองด้วยฟุ้งใหญ่เลยเข้าใจยัง อ่าส่วนสายอ่าพองหนอยุบหนอเขาเดินช้า เมื่อก่อนเดินช้า ยกหนอ ก็รู้แต่ยกแต่มองไปมันไปอยู่ที่บ้าน ไปเลี้ยงลูกไปคิดถึงลูกนะวันนี้พอยกหนอมันมองไหม ไหนลองทำท่าเอาเท้าตัวเองอะยกมันมองไหมมองมองมันยากไหมเนี่ย เหยียบยากไหมมันมองได้ไหม ตอนนี้เรารู้ไหมว่า ตรงที่สมาธิหรือสติหรือวิปัสสนามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงที่รู้นะโม แล้วมองจากไหนมองจากรู้นะโมไหนลองเดินที่ ตรงที่รู้นะโมมันมองเป็นไหม เมื่อไหร่โยมนะเชื่อมหมดเลย ตา มองมองไปถึง ในจิตนะไม่เมอ หูฟังมองในจิตไม่เมอไม่เมอแถมไม่ไหลออกด้วย พอมันไม่เมอมันมีกำลังมีสติมันมองแล้วมันวางมันมองแล้วมันมีกำลังที่จะปล่อยวางโอเคนะ อ่าตาหูจมูกดมกลิ่นอะไรมันมองด้วยมันรู้ชัดด้วยนะอ่าสัมผัสลิ้นลิ้นรสอะไรมันรับรู้เอาว่ารับรู้แล้วกัน นะ หรือว่ากายต้องอะไรมันรับรู้ ตอนนี้จับนู่นจับนี่รู้ไหมเออกันทุกคนเลยจับก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้แล้วถามรู้หนอรู้หนอแล้วรู้ไหมจริงๆอ่ะ รู้อยู่ตรงไหนหลวงพ่อ ก็รู้หนอรู้หนอบริกรรมแล้วก็ต้องมีรู้อีกเหรอต้องมีรู้ชัดเหรอ มันต้องมีรู้ชัดตรงที่รู้ โอเคไหม ไม่ใช่แค่บริกรรมแล้วมันจะได้บริกรรม คำว่าหนอเนี่ยมันต้องชัดที่รู้ตรงที่นะโม อ่าอาโยม วันนี้โยมจะบริกรรมหรือภาวนาวิธีไหน รู้บ้านตัวเองหรือยังบ้านผู้รู้อยู่ไหน อ่าเห็นไหมพอใครเขาคุยอะไรทำนู่นทำนี่ ไปอีกแล้วส่งออกนอกอีกแล้ว อ่าโยมต้องมองสิ ตาดูแล้วไปเลยไปกับเขาเลยตาดูแล้วไอ้ตัวมองอย่าไปกับเขาต้องมองต้องอยู่กับผู้รู้ โยมหัดอย่างนี้ทั้งวัน นะเพราะว่าทั้งวันเนี่ยเป็นแบบทดสอบที่ดีมากเลย เพราะทั้งวันมันจะเผลอบ่อย เพราะนั้นโยมก็หัดเผลอก็หัดใหม่หัดใหม่หัดใหม่ แล้วมันเข้าสมาธิเร็วไหม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สงบแล้วจริงไหม อ้าวตอนนี้ อ้าวมีสำนักไหนบ้างล่ะ พุทโธ อ่าพุทโธ เอาพุทโธเมื่อก่อนพุทโธพุทโธแต่ตัวนะโมมันมันมันไม่ตื่นตอนนี้พุทโธต้องรู้ชัดด้วย รู้ชัดได้ไหม พุทโธรู้ชัดที่ไหนไม่ใช่ในสมองรู้ชัดตรงที่รู้นะโม นะรู้นะโม รู้นะโมก็เวลาพุทโธก็ต้องรู้ตรงที่รู้นะโมรู้มันรู้ที่เดียวกันไม่ว่าโยมจะรู้อะไรโอเคไหม นะ อ้าวแล้วถ้าโยมฝึกอ่า อ่าตรงที่เป็นไง แบบเคลื่อนไหวมือก็ได้อ่าบางแห่งก็เคลื่อนไหวสองมือแต่ว่าเอาเคลื่อนไหวมือเดียวกันก่อนเนี่ยนะอ้าวโยมเขาก็บอกเคลื่อนไหวรู้สึกตัวเคลื่อนไหวรู้สึกตัวแต่ว่าตาก็มองว่าเอ๊ะกี่โมงชั่วโมงเลยยังใกล้จะจบหรือยังตาไปมองแต่นาฬิกาเข้าใจไหม เพราะนั้นไอ้เคลื่อนไหวรู้สึกตัวแต่มันต้องมีสติด้วยเคลื่อนไหวรู้สึกตัวมีสติตรงที่มองมองมอง อาการของการเคลื่อนไหวเร็วช้าหนักเบามองไหม ถ้ามองก็มีสติพอมีสติมันจะรู้สึกชัดไหม ชัดขึ้น นะตอนนี้เคลื่อนไหวรู้สึกตัวแต่มันลอยไปอยู่นาฬิกาลอยไปคนกำลังชงเชงชงเชงล้างจาน <laughs> มองไปเข้าใจไหมมันลอยออกไปเพราะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันไปไวนะมันไหลเก่งเพราะนั้นพุทธเจ้าจึงให้ตั้งสติตรงนี้ไว้กับฐานกายเป็นหลักโอเคไหม ฐานกายอานาปานสติอ่ะฐานกายไหม หายใจเข้า ตั้งยังไงไม่นั่งไม่ใช่ตั้งชิดๆตรงนี้ อันนี้ก็หาผู้รู้ไม่เจอผู้รู้มันต้องแยกจากสิ่งที่ถูกรู้สิ่งที่ถูกรู้จะอยู่ อยู่ตรงไหนใกล้หรือไกลเช่นอยู่ที่ก้นเนี่ยแต่รู้ในจิตได้ไหมว่านั่งทับอะไรอยู่ อ้าวต้องไปรู้ที่ก้นไหม ไอ้ที่ก้นนี้เขาเรียกว่าสัมผัสหรือความรู้สึก นะถ้ารู้ที่ก้นนี่เหนื่อยเลยที่ก้นทีรู้ต้องไปอยู่ที่มือทีรู้ต้องไปอยู่ที่รู้ก็อยู่ที่รู้เลยที่เดียวเลยจบจะจะได้ง่ายใช่ไหมเรารู้อยู่ที่รู้มันจะเหมือนเรดาร์เลย มองเลย อะไรกระทบสัมผัสรู้พอรู้อยู่ตรงที่นี้ปั๊บกระทบสัมผัสมันเปลี่ยนแปลงไปมันก็เห็นเกิดดับเกิดดับมันเกิดดับอันนั้นก็เกิดอันนี้ก็ดับนี่ก็เกิดนี่ก็ดับโอเคไหมเพราะว่าสิ่งที่ถูกรู้เคลื่อนไหวแต่รู้ไม่เคลื่อนไหว พอรู้ไม่เคลื่อนไหวสิ่งที่ถูกรู้ที่เคลื่อนไหวก็คือแสดงอาการอนิจจังเกิดดับ โอเคนะตอนนี้ของโยมมันรู้เกิดดับดับจนหลับเลย เข้าใจไหม <laughs> เข้าใจยัง นะ อ้าว ตอนนี้เราลองซ้อมนะ เอา เอ่อ ลมหายใจนะ อ่า ตอนนี้คำว่า ดูลม เราก็ใช้คำพูดดูลมนะ แต่จริงๆโยมต้องมองมาจากนะโมนะ ได้ไหม ตอนนี้ลืมตาก่อนดิ อ้าว นะโมตัสสะ มันมองแล้วใช่ไหม คือก่อนนั่งสมาธิหลับตาล่ะ ควรลืมตาสักนาทีสองนาที นะ อาจจะเคี้ยวข้าวก็ได้ เออ มายัง คือน้ำลายไปดิ อืม มองมาละใช่ไหม ไหนลองขยับดิ มันมองไหม เออ มาแล้วอ่ะ พอมาแล้วตอนนี้เราจะได้รู้ว่าเวลาหลับตาแล้วเราไปอยู่ตรงไหน ต้องไปอยู่กับรู้ ไม่ใช่หลับตาแล้วไม่มีที่อยู่มันก็นั่งง่วงเลย <laughs> เข้าใจไหม หลับตาแล้วต้องไปอยู่กับรู้ แล้วมอง มอง มองอะไร หลับตาเราไม่ได้ไปมองข้างนอกแล้ว ไม่ต้องไปนั่งจินตนาการข้างนอก หลับตาเราก็มองรูปนั่ง หรือจะมองลมหายใจ หรือจะมองพองยุบก็แล้วแต่โยมจะเอาวิธีไหนก็แล้วแต่โยม ทุกวิธีมันต้องไปลงที่ผู้รู้หมด แล้วพออยู่กับผู้รู้เป็นไง สงบภายในสามวินาที ถ้าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อที่สอนมาเนี่ยนะ เขาเข้าสมาธิได้ภายในสามวินาที เพราะว่าอะไร นะโม แค่สองวินาที หลวงพ่อเพิ่มให้อีกหนึ่งนะ นะโม เข้าหรือยัง เข้าแล้ว เพราะนั้นเมื่อมีมรรคก็มีผล เมื่อเริ่มปฏิบัติ มันก็ต้องมีผลของการปฏิบัติตั้งแต่เริ่มแรก แต่เราไม่รู้จักใช้ปัญญาว่าทางเข้าสมาธิอาการเข้าสมาธิคืออย่างนี้ แล้วอาการอยู่ในสมาธิเป็นอย่างนี้ เราไม่รู้จัก พอไม่รู้จักเราก็ขยันมีแต่มรรคแต่ผล ผลไม่ ผลไม่เคย ไม่เคยใช้ปัญญาพิจารณาว่าผลมันเป็นยังไง เรารู้แต่ว่านั่งนานๆหนึ่งชั่วโมง <laughs> ใช่ไหม พอเราไม่มีปัญญาได้โยมทีนี้เหนื่อยเลย ทุกขาปฏิปทาทันยาปัญญาการปฏิบัติลำบากการบรรลุก็ยาก โอเคไหม นะ แต่ถ้ามีปัญญาทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา การปฏิบัติลำบากแต่การบรรลุง่าย และถ้ามีปัญญามากขึ้นขิปปาอะไร อ่า อ่า สุขาปฏิปทา แม้ดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันนะ ขิปปาภิญญา การบรรลุก็ ก็ง่ายด้วย ถ้าเรารู้จักดำเนินในชีวิตในชีวิตประจำวันด้วยสติ และสัมปชัญญะ และด้วยสติมันเป็นยังไงอ่ะ เรารู้แต่ด้วยสติ ด้วยสติก็คือ ตาดูข้างนอกก็ดูไป แต่จิตต้องมองตัวเอง วันหนึ่งเรามีงานกี่งานเยอะไหมวันหนึ่งเนี่ยถามหน่อย โอ้ยุ่งมากเลยไม่มีเวลาฝึกสมาธิเลย ไม่มีเวลาเจริญสติเลยใช่ไหมไม่มีใช่ไหม เอามากขนาดไหนอย่างมากมีแค่สามงาน งานแรกเขาเรียกว่าพูด งานที่สองเขาเรียกว่าทำ งานที่สามเขาเรียกว่าคิด <laughs> เพราะนั้นถ้าโยม ประมวลให้มัน เรื่องยากๆให้มันเป็นเรื่องง่ายๆยุ่งขนาดไหนก็มีสามเรื่องจริงไหม เพราะนั้นโยม แค่รู้ แล้วก็มอง ว่า พูดพูดยังไง มองไหมอาการในการพูด ความรู้สึกขณะพูดใช้อารมณ์ไหมมองหน่อยดิ สติก็มาละ แล้ว ทำอ่ะทำอย่างไรทำบุ่มบามทำด้วยความรีบร้อน มองไหมมองหน่อยสิแล้วรีบร้อนแล้วผลเป็นยังไงโอ้โหเหนื่อย นะสุขภาพก็พังเลย ถ้าทำด้วยความใจเย็นมองหน่อยสิ เออความรู้สึกเป็นไงเออมันดี แต่ถ้าคิดอ่ะถ้าคิดไม่ดีมองหน่อยสิคิดไม่ดีแล้วฟุ้งซ่านจังเลยเหนื่อยหนักสมองเครียดเป็นทุกข์แต่ถ้าคิดดีแล้วเป็นไงปลอดโปร่ง เพราะฉะนั้นโยมก็แค่รู้จักมีสติ นะแล้วมีสติคืออะไรรู้ว่าใครๆก็บอกมีสติก็คือต้องรู้ตัวเองแต่รู้ไม่พอ โยมโกรธเนี่ยโยมก็รู้ว่าโกรธนะแต่ไม่หายโกรธสักทีแหละจริงป่ะแต่ถ้าโยมรู้ว่าโกรธด้วยแล้วก็มองด้วยกำลังจะปาเฮ้ยเสียดายนะมันของหลายตังค์จะปานะ เออเลิกโกรธ <laughs> จริงไหม เวลารู้มันต้องมีสติมองด้วย มองตั้งแต่การกระทำและผลของการกระทำ จึงจะเรียกว่ามีสติที่ สมบูรณ์ แค่รู้อย่างนี้แค่รู้อย่างนี้สติมันยังไหลอยู่ นะ อ่าพูดก็ต้องรู้ว่าพูดอะไรแล้วก็ต้องมีสติในการพูดด้วย ก็คือมอง มองทั้งตัวเองผู้พูด อาการในการพูด มองได้ไหมไอ้นะโมเนี่ยฝึกเนี่ย มันจะได้กลายเป็นอิริยาบถละเอียดเลยละเอียดไปถึงนามธรรมเลยปกติโยมฝึกแต่อิริยาบถละเอียดเดินช้าๆอันนี้แค่มองรูปนะ แต่นี่มองทั้งอาการในการกระทำความรู้สึกในการกระทำ มีอารมณ์อะไรไหม โอ้มันละเอียดไปจนถึงอาการกิริยาในจิตเลย นะ อ่าทำพูดคิดสรุปสุดท้ายพระเจ้าก็เลยสรุปการปฏิบัติทั้งหลายสรุปลงที่พูดดีทำดีคิดดีแล้วรู้ได้ไงว่าพูดดีหรือยัง ก็มองสิพูดดี นะเป็นอย่างนี้แล้วผลของการพูดดีเป็นอย่างนี้ มองทั้งเหตุทั้งผลมองเหตุไปหาผลมองผลไปหาเหตุไอ้ผู้รู้มันเก่งนะมันโยนิโสมนสิการได้นะโยม ได้นะแล้วมันก็ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ได้ด้วยนะผู้รู้เนี่ยมันสอดส่อง ทั้งสอดทั้งส่องทั้งส่องทั้งสอดว่าอะไรที่มันรั่วไหลหรืออะไรที่ยังผิดพลาดมันแก้ไขได้ด้วยนะผู้รู้เนี่ย นะเพราะนั้นวันนี้ เราจะภาวนาวิธีไหน ก็ภาวนาไปแต่ว่า ไอ้ตรงที่ภาวนาเนี่ยแต่ละวิธีน่ะอันนั้นเขาเรียกว่าสิ่งรู้ของจิต แล้วใครคือรู้ของใครคือรู้ รู้มันไม่ใช่ไปอยู่ข้างหน้า รู้อยู่ข้างหน้ามันจะไหล ไม่ไหลก็จม โอเคไหม รู้มันต้องอยู่หลังการกระทำเสมอ เพราะเมื่อมันอยู่หลังการกระทำ มันจะเห็นกายเดินรูปเดินรูปนั่ง หายใจเข้าหายใจออก หรือเห็น แม้กระทั่ง คำบริกรรม ตอนนี้กำลังพุทธกำลังโท เวลาพุทโธก็แหมพุทโธจะรัวเลย พุทโธพุทโธพุทโธ นี่ให้มันเป็นจังหวะหน่อย พุทโธ เพราะว่าเวลาเป็นจังหวะเนี่ย ผู้รู้เขาจะเห็นชัด โอเคไหมอ้าวไหนโยม เป็นจังหวะนะ โยมลองเคลื่อนไหวมือนะ อ้าวเคลื่อนไหวมือโยม เคลื่อนไหวมือเนี่ยนะ อ้าวมือเดียว มองได้ไหมอ่านะโมก่อน นะโมตัสสะ มองรูปนั่งได้ยัง แล้วเคลื่อนไหวมือมองการเคลื่อนไหวได้ไหม แล้วเคลื่อนไหวมีใครเคลื่อนไหวแล้วไม่หยุดมีไหม ไม่มี เพราะนั้น ต้องเคลื่อนไหวมองหยุด มีหยุดไหม ต้องมองหยุดด้วย ทุกวันนี้โยมมองแต่เคลื่อนไหว โยมลองมองหยุดเกิดอะไรขึ้น มองเคลื่อนไหว หยุด หยุดแล้วก็มองเคลื่อนไหว หยุด เห็นอะไร เวลาโยมมองเห็นหยุด จิตหยุดด้วย เอาใหม่สิ เคลื่อน หยุด มองหยุดได้ไหม เห็นอะไร ผลที่เกิดขึ้นในจิต จิตมันหยุดด้วย เคลื่อน มองเห็นเคลื่อน เกิดสติสัมปชัญญะรู้ตัว แต่มองเห็นหยุด เกิดสมาธินิ่งหยุด จริงไหม เพราะฉะนั้นตรงที่เคลื่อนไหวเนี่ยไม่ใช่มีแต่สติอย่างเดียว อ่า มันมีสมาธิด้วย ตรงที่เห็นหยุด และหยุดเนี่ยสำคัญ เพราะเมื่อเห็นหยุดเกิดอะไร มันหยุดนึกหยุดคิดโดยสิ้นเชิงเลย ขณะนั้น แล้วพอเคลื่อนไหวเรามอง มองแล้วก็เห็น เห็นทั้งเคลื่อนไหว เห็นทั้งหยุด หยุดบ่อยๆ มันหยุดปรุงแต่งบ่อยๆ เคลื่อนไหว หยุด ตอนนี้ถามหน่อย โยมบอกว่ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าเนี่ย โยมเหมือนกับว่า ลมหายใจเข้าเนี่ย เหมือนกับว่ามันมีแต่เข้ากับออก มันมีหยุดไหมถามหน่อย มี ไหนโยมลองหายใจ ศึกษาที่ ธรรมชาติหายใจเนี่ย ไหนลองหายใจเข้า มันหยุดนิดนึงก่อนจะออกจริงไหม เพราะฉะนั้นผู้รู้เนี่ยต้องกำหนดรู้ทั้งเคลื่อนหยุด หยุดเคลื่อน มีใครหายใจเข้า แล้วก็เอาออกเลยมีไหม เหนื่อยตายเลย <laughs> มีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้น แล้วถามหน่อย แล้วพุทโธอ่ะ มีใครพุทโธ พุทโธ พุทโธ พุทโธไม่หยุดมีไหม เห็นหยุดเลยดิ เพราะตรงที่จังหวะหยุดอะจิตมันรวม เป็นเอกคตาจิต ถ้าโยมไม่เห็นหยุด โยมได้แค่สงบ ถ้าโยมเห็นหยุด โยมจะได้เอกคตาจิต ไอ้ตรงที่นะโมมันจะเป็นเอกคตาจิต แล้วมันจะเรียกว่าเป็นความตั้งมั่น โอเคไหม อ่า แล้วเดินน่ะ เดินในชีวิตประจำวันน่ะ อ่า มีหยุดไหม หยุดอยู่ตรงไหนรู้ไหม ตรงที่เหยียบอะไร อ่า มีใครเหยียบ ไม่หยุดนิดนึงมีไหม ไม่มีหรอก <laughs> ตรงที่เหยียบคือจังหวะหยุด เพราะนั้นในชีวิตประจำวันนะ อ่า อ่า ถ้าเดินเนี่ยนะ อย่างน้อยรู้ตรงที่เหยียบรู้ เหยียบรู้ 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 มันจะได้จิตจะได้ลงไปจอดตรงที่หยุดมั่ง โอเคไหม เพราะยิ่งหยุดมันยิ่งรู้ชัด รู้อาการ รู้ความรู้สึก แล้วยิ่งหยุดมันจะเริ่มเกิดญาณรู้ญาณเห็น เห็นตัวมันเองด้วย โอเคนะ ตอนนี้เรายังไม่เห็นตัวมันเองนะ ไว้ภาคสองครั้งหน้าแล้วกัน นะ วันนี้เห็นกายก่อน ต่อไปหยุดบ่อยๆ มันจะเกิดญาณเห็นจิต นะ อ้าว ตอนนี้ก็ถึงเวลา อ่า ให้มีคำถาม มีคำถามอะไร มีไหม วันนี้ อ่า ก็แค่ให้โยม เวลาโยมเรียนอภิธรรมนะนี่ เหมือนกัน ต้องเรียนจากผู้รู้นะ ถ้าเรียนจากผู้รู้เนี่ย โยมจะเกิดปัญญามากเลย คือสมองมันต้องใช้อยู่แล้ว แต่มันต้องมีใครที่รู้อีกชั้นหนึ่ง ได้ไหม นะ เพราะถ้าโยมเรียนอภิธรรมโยมเกิดผู้รู้นะ โยมจะเกิดการอย่างรู้อะไรบางอย่าง นะ โยมจะเห็นสภาวะธรรม แต่ถ้าโยมเรียนแบบใช้สมองอย่างเดียว โยมไม่ได้สภาวะธรรมนะ นะ แต่ถ้าโยมแล้วโยมมองไปด้วย เขาพูดถึง อ่า เจตสิกตัวไหน อ่า เจตสิกตัวไหน มีสภาวะธรรมอย่างไร ถ้าเรามีมองเนี่ย เราจะเห็นเลย เจตสิกตรงนี้ พออาจารย์บอก อ่า เมตตา เราจะเห็นเลย สภาวะเมตตาความรู้สึกเกิดขึ้นมาเลย ถ้าใช้ผู้รู้ กรุณากับเมตตาต่างไง กรุณา โอ้ มันเป็น great compassion มันจะรู้สึก เอ่อ ใจกว้างมากขึ้นด้วย แต่นี้ถ้าโยมเรียนแล้วโยมไม่ใช่ผู้รู้นะ โยมจะจะเรียนแล้วไม่สนุกอ่ะ เรียนแล้วต้องคอยท่องจำแต่ว่าไม่รู้จัก นะ อ้าว แค่รู้จักคำว่าเมตตาเนี่ยนะ อยู่กับผู้รู้นะ อ่า เมตตาเป็นไง คำว่าเมตตาเราก็รู้จักว่าความหมายคืออะไร แต่สภาวะธรรมเป็นยังไงเวลาเมตตา ผู้รู้เขาเห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจไหม เห็นไหม อันนี้เราไปเรียนแบบท่องจำเหมือนตอนป สี่ ป ห้า เรียนเพื่อสอบอย่างเงี้ยเมตตากรุณามุทิตาแล้วสภาวะธรรมเป็นยังไง ไม่มีใครชี้ เด็กก็เลยไม่ได้ซึมซับรสพระธรรม ตามจำแต่ไปสอบโอเคไหม มันก็ไม่เกิดการพัฒนาจิตสำนึก เรียนไปของดีแต่ว่าไม่ได้เรียน เรียนด้วยสติด้วยเรียนด้วยผู้รู้ไม่ได้เรียนด้วย ด้วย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 ผู้รู้ซึ่งผู้รู้วันนี้เห็นไหมโยมเรียนครั้งแรกขนาด คนแก่ยังเรียนรู้เรื่องเลยแล้วเด็กๆสอนเขาก็รู้เรื่อง ถ้าได้ผู้รู้นะโยมจะได้รสพระธรรม พอบอกว่าหิริโอตัปปะ พอครูสอนหิริโอตัปปะโยมอยู่กับรู้เนี่ยอย่าอยู่นั่งคิดนั่งจำโอเคไหม อ่าแล้วโยมกับอยู่กับรู้ได้ไหม โยมจะรู้สึกได้ว่ามันมีสภาวะธรรมอย่างไร นะ หิริ ความเกรงกลัวต่อบาปโอตัปปะความละอาย สองตัวนี้สภาวะธรรมต่างกันไหม ต่างกัน นะหรือเขาบอกว่าขันติโสรจะ อดทนสภาวะธรรมเป็นไง สงบเสงี่ยมโสรจะเป็นยังไงต่างกันไหม เพราะนั้นโยมต้องเรียนด้วยผู้รู้และโยมจะเห็นสภาวะธรรม พอโยมเห็นสภาวะธรรมเนี่ยต่อไปโยมจะเริ่มมีปัญญามากขึ้น ว่าสภาวะธรรมอะไรที่ทำให้เกิดกุศล โยมก็เจริญให้มาก นะอะไรที่ทำให้เกิดความเบื่อหน่าย หรืออกุศลหรือความง่วงเหงาเหานอนโยมก็พยายามสลัดออกไปซะ โอเคไหม เพราะนั้นวันนี้โยมเรียนด้วยผู้รู้โยมจะเกิดปัญญา วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอให้ทุกท่านมีความเจริญทั้งทางโลกทางธรรมเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละธนสารสมบัติมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทุกท่านมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการตราบเข้าสู่พระนิพพานอย่างน้อยปิดอบายให้ได้ในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ เป็นไงดีไหม อ่านะ ก็วันนี้เรียนกันเยอะแล้ววันนี้เอาแค่นี้นะ สาธุ <laughs> อ่า
ลำดับต่อไปขอ